สวัสดีครับผม Mr.LikeStock นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะสู่รายการ Company แอบ Visit นั่นเองนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมา Company แอบ Visit ธุรกิจที่จอดรถนะครับอยู่ในตลาดหุ้นเรานะก็คือบริษัทชื่อย่อว่า JPARK นะหรือว่าบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเขาได้เปิดที่จอดรถนะครับสำหรับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะตรงฝั่งตรงข้ามนี้เลยนี่นะตึกนี้เลยนะฮะด้านหลังผมเนี่ยแหละนะครับเนื่องจากว่ามันใกล้บ้านผมมากนะครับแล้วก็ผมเนี่ยนะครับผ่านแถวนี้บ่อยๆนะครับซึ่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหที่จอดรถเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับคนที่จะมาผู้ป่วยมานะหรือญาติผู้ป่วยมาเนี่ยก็ต้องไปหาตามลานจอดรถต่างๆนะฮะเสียค่าจอดรถนะฮะเหมากันไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างไกลด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีด้วยมีจำกัดนะฮะเขาก็เลยมาทำที่จอดรถฝั่งตรงข้ามโอ้โหนี่คือตรงข้ามเป๊ะๆเลยนะมีสะพานลอยข้ามไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามหลังผมเนี่ยก็จะเป็นตัวของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกนะครับสามารถจอดรถได้ประมาณ500คันนะครับใช้งบลงทุนเนี่ยประมาณ300ล้านบาทนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่2โครงการนะก็คือโครงการแรกก็คือโครงการกาญจนาสุขนะฮะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือศูนย์แพทย์กาญจนาอีกประมาณใช้งบลงทุนประมาณ500ล้านนะครับก็มีประมาณสักเกือบประมาณ 1,000 ช่องจอดนะครับซึ่งก็จะเปิดตามมาในอนาคตนะนี่ก็จะเป็นที่แรกที่เปิดนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งลานจอดรถนะครับแล้วก็พื้นที่การค้าด้วยนะฮะศูนย์ commercial นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูนะครับ
สนใจเรียนอ่านงบการเงินฟรี แอดไลน์ @mrstock หรือสแกน QR Code นี้พิมพ์ว่าอ่านงบมีอีบุ๊กให้ด้วย ท่านที่รับชมทาง YouTube สามารถสมัคร member ช่องนี้เพียง 300 บาทต่อเดือน เรียนคอร์สเวิร์กช็อปอ่านงบการเงินรอบก่อนๆกว่า 50 ชั่วโมง จุใจ หรือสนใจสัมมนาของ Mr.LikeStock มีตั้งแต่ระดับพื้นฐานมือใหม่ต่อยอดเจาะลึกนะครับสายพื้นฐานเสริมประสบการณ์ ลงคอร์สสดแถมออนไลน์ให้ด้วย ลงคอร์สออนไลน์ไม่มีหมดอายุนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากเส้นทางที่จะไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ จากถนนสนามบินน้ำนะครับ จะสังเกตว่าถนนเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ มีแค่2เลนเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ถูกจอดรถไปเรียบร้อยแล้วนะ จะสังเกตว่าที่จอดรถเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็บางโซนก็จะเป็นขาวแดงก็ห้ามจอดด้วยนะฮะ ตึกขาวๆข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า อันนี้จะเป็นตึกใหม่นะที่กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีหลายตึกเหมือนกัน ก็ตึกค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะเลี้ยวจอดเข้าไปข้างในนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีที่จอดนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ เคยมาโรงพยาบาลนี้เหมือนกัน โอ้โห ที่จอดรถหายากมากนะครับ ก็ประสบปัญหาชีวิตเหมือนกัน ก็ต้องไปหาจอดตามข้างทางตามลานต่างๆนะครับ เนี่ยครับตึกใหม่นะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างใกล้ complete แล้ว นี่นะสะพานลอยนะครับ สีเขียวนี้นะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นของตึกของ J Park นั่นแหละ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ แล้วก็แค่ข้ามสะพานลอยมาแบบตรงๆเลยก็ถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่จะมุ่งหน้านะครับ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะเป็นสะพานพระนั่งเกล้านะฮะถนนรัตนทิเบศรนะครับ ก็จะมีคอนโดแถวนี้ด้วยนะ เพราะว่าใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ยูเทิร์นไปอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปลานจอดรถของทาง J Park นะครับ อันนี้มีมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางกันนิดนึงนะเมื่อกี้ที่เราขับมาเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายอันนี้ผมยืนบนสะพานลอยสีเขียวเมื่อสักครู่นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะ ไปถนนรัตนทิเบศรนะครับเลี้ยวซ้ายไปสะพานพระนั่งเกล้านะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยไปแครายนะฮะ ฝั่งตรงข้ามมาก็คือเนี่ยที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นะครับก็เลี้ยวซ้ายจากถนนรัตนทิเบศรมานะครับ ก็ขับมาไม่ไกลนะผมว่านิดเดียวนะฮะพอเห็นสะพานลอยสีเขียวนี้นะฮะเราต้องเลี้ยวเข้าก่อนนะซอยมันอยู่เข้าก่อนนิดนึงแต่จริงๆเนี่ยถ้าเลี้ยวเข้าตรงนี้ไม่ทันเนี่ยตรงฝั่งป้ายเขียวฟ้าๆเมื่อกี้นะครับก็ยังพอเข้าทันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอันนี้จะใหญ่หน่อยนะมีสามารถสวนกันได้นะครับ ก็ ด้านนอกเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ภายในตึกเนี่ยถือว่าค่อนข้าง ประมาณสัก 90-95% แล้วค่อนข้างใช้ได้นะครับก็มีร้านดังๆมาเปิดหลายร้านนะฮะก็เช่นร้านซ้งเป็ดพะโล้ต่างๆนะจริงๆหลายร้านข้างในเนี่ยเป็นร้านดังๆเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองไปจอดนะป้ายก็บอกว่าชั่วโมงละ20 บาทผมว่าโอเคนะสำหรับการมาโรงพยาบาลแล้วก็มีที่จอดแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับ อันนี้สำหรับ JPARK เข้ามานะฮะเราเห็นได้เลยนะโอ้โหพนักงานนี่ก็สีฟ้านะกลวยสีฟ้านี่รู้เลยว่าของ JPARK แน่นอนนะฮะ โอเคนะก็ อันนี้ก็สแกนรับนะครับ ticket นะครับเดี๋ยวเราไปจอดรถกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปรีวิวที่จอดรถของตึกนี้กันนะฮะก็มีประมาณสัก5ชั้นกว่าๆนะมีชั้นลอยด้วยนะหลังจากเรารับบัตรขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะวนขึ้นมาจอดนะฮะก็จะมาจอดกันที่ ชั้น2ก่อนนะฮะชั้น2เนี่ยก็จะเป็นมีโซน commercial ด้วยนะดังนั้นเนี่ย ตรงที่จอดรถเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็จะเหลือประมาณเท่านี้แหละเหลือแบ่งอีกครึ่งโซนเนี่ยนะครับไปเป็นส่วนของ commercial นะครับเดี๋ยวเราไปตะเวนดูชั้นอื่นกันนะฮะอันนี้ก็กำลังจะขึ้นไปชั้น3นะจะสังเกตว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยนะผมว่าทันสมัยดีมากนะฮะทำตึกออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ชั้น3ก็มาจอดรถกันพอสมควรเหมือนกันนะที่ผมมาตอนบ่ายนะดังนั้นเนี่ยคนก็จะยังไม่เยอะมากนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชั้นลอยนะฮะก็คือ มาชั้นต่อกับชั้น4นะฮะนะแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีสีกำกับชั้น4นะก็จะพอมีรถมาจอดบ้างนะครับ มันก็จะมีเต็มๆ5ชั้นนะครับที่อยู่ในร่มนะอันนี้ก็คือจะเป็น ชั้นที่5นะครับค่อนข้างกว้างนะอันนี้ก็คือมาแบบตอนโล่งๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนละนะครับก็จะมีลิฟต์ด้วยนะโดยสารนะเดี๋ยวผมก็จะเดินไปลิฟต์ดูนะครับว่า นะครับลานจอดรถเนี่ยให้ดูรวมๆเป็นไงบ้างนะครับ จริงๆก็จะมีชั้นบนด้วยนะก็เป็นชั้น6นะฮะก็จะโอเพนนะดังนั้นเนี่ยสามารถจอดรถได้เต็มที่เลย
อันนี้มาโรงพยาบาลกันเหรอครับ มาที่จอดรถใหม่นี่ดีเนาะเพราะว่าหาที่จอดรถเมื่อก่อนนี่ยากมากเนาะ
โอ้โหยากครับ
เนี่ยแหละนี่มาจอดรถ
อย่างเงี้ยดีแหละ
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ โอเคนะฮะเราก็ได้สัมภาษณ์สั้นๆนะในลิฟต์กับผู้ที่ใช้งานจริงนะครับ คือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ยนะครับที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างหายากมากนะโดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยนะครับ คือแน่นมากนะแล้วลานจอดรถเนี่ยก็เป็นแบบเอกชนลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับก็เดินไกลนะครับแต่อันนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะโอเคถึงแล้วชั้น2นะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูชั้น 5 กันแบบเต็มๆจากหน้าลิฟต์นะ ก็จะสังเกตว่าโอ้โหนี่ก็ที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็ดูทันสมัยสะอาดเรียบร้อยมากนะครับ จอดรถได้ 500 กว่าคันนะ ตึกนี้เนี่ยเขาก็ลงทุนไป ใช้เงินลงทุนเนี่ย300 ล้านบาทนะครับ ในลิฟต์นะครับเราก็จะมีชั้นต่างๆนะ ก็จะมีชั้น 2 กับชั้น 1 นะที่มีร้านอาหารนะ 3 4 5 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถ
ถ้าเกิดเราจอดชั้น2เนี่ยเราสามารถเดินเข้าตรงโซน commercial ได้เลยแล้วก็ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นโซนที่ เชื่อมต่อกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงโซน commercial กันนะครับ เปิดประตูเข้าไปเลยนะฮะ นะครับ ก็จะมีเด็กซนอยู่นิดนึงอันนี้ลูกผมเองครับ โอเคนะฮะเรามาดูโซน commercial กันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับนะฮะโซน commercial ของเรานะฮะ นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับถ่ายได้ไหม โอเคขอบคุณนะครับขอชิมตัว มะนาวหน่อยก็ได้ครับ โอเคนะครับ อันนี้มีมาจัดบูธด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูโซนร้านค้ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นตามร้านต่างๆ ผมก็จะพาทุกท่านเดินดูเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า มีร้านน่ากินเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีที่นั่งให้กิน แอร์เย็นนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ถือว่าค่อนข้าง หลากหลายครบถ้วนสะอาดสะอ้านมากนะครับ เพียงแต่ว่าวันที่ไปเนี่ยก็อยากจะมีกลิ่นสีใหม่ๆอยู่นิดนึงนะ ก็ธรรมชาติแหละนะเพิ่งเปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูตรงชั้น2นะ จะสังเกตว่าเนี่ยเห็นโรงพยาบาลเลยเนาะฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะมี นี่กลับมาดูร้านต่างๆนะครับโหร้านค่อนข้างเยอะนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยก็มาใช้บริการเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะนี่ขนาดเพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็วันที่ผมไปอัดเนี่ยก็คือวันที่2ตุลาคมนะครับเขาเปิด commercial เนี่ยวันที่1นะครับ ก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะร้านก็เปิดมานะครับพอตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มมีพนักงานเนี่ยนะครับ ก็คือพนักงานของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมานั่งกินกัน แล้วก็จะมีเด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มาซื้อของนะก็ดูบรรยากาศคึกคืนดีนะ ซึ่ง ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยชั้น2เนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปยังโรงพยาบาลได้ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูนะนี่คือทางเชื่อมเนาะ ก็จะออกไปข้างนอกนะครับ นี่นะฮะทางเชื่อมนะครับ ก็ดูทันสมัยดีนะครับ เดินตามเลาะๆไปเรื่อยๆก็จะเจอนะครับทางเชื่อมเนี่ยฝั่งตรงข้ามตึกขาวๆเนี่ยก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับสะพานสีเขียวคือสะพานลอยเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับ นี่นะโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเรานะก็เดินตามสะพานนี้ไปนะครับ อันนี้ก็ถนนที่เราขับเข้ามาเมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปเนาะ นะครับ ก็สังเกตว่าค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ก็จอแจนะก็มีรถเข้าออกตลอดเวลานะครับ นี่ตึกใหม่นะกำลังใกล้จะเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะฮะตึก นะครับของทาง JPARK นะกาญจนาสุขของเรานะฮะ เป็นไงบ้างนะครับนี่นะบรรยากาศข้างนอกนะ รวมๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งต่อกันนะครับ เรามาดูทางเข้าของชั้นหนึ่งกันบ้างนะครับถ้าทางเข้าอีกทางหนึ่งก็จะมีตรงนี้นะครับป้ายเล็กๆนิดหนึ่งนะครับทางเข้าเนี่ยด้านหน้าก็จะมีท็อปแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ตรงประตูทางเข้านะบอกว่าเปิดวันที่1ตุลาคมนะเราก็เปิดเข้ามานะพนักงานก็ยิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะไปดูว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีอะไรขายบ้างนะครับก็ค่อยๆดูไปนะฮะก็จะมีร้านทองนะครับร้านเครื่องดื่มนะฮะมีร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ด้านขวาก็จะเป็นร้านทองนะฮะแล้วก็จะมีร้านขายยาด้วยนะครับมีคลินิกทำฟันด้วยนะครับ ค่อยๆรีวิวดูไปเรื่อยๆนะฮะร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศชั้นหนึ่งนะฮะ ก็ร้านเนี่ยก็ไซส์น่าจะพอๆกับชั้น2นะครับนี่นะฮะ แต่โซนนั่งกินอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับชั้น2จะมีโซนนั่งกินที่เยอะกว่านะครับ ก็มีร้านดังๆเยอะเหมือนกันนะก็ถือว่า สามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งนะซื้อกลับบ้านได้นะครับ นี่มีกล้วยแขกพระราม5ด้วยนี่ใกล้บ้านผมเลยนะอร่อยฮะ เจ้าดังนะอันนี้ได้มิชลินด้วยนะนะทุกท่านถ้าเกิดว่าใครอยากกินอาหารมิชลินราคา25 บาทเนี่ยอันนี้ทานได้นะครับ หมูทอดเจ๊จงก็มานะอันนี้ก็จะเป็นร้านต่างๆนะครับ ก็ถือว่าร้านค่อนข้างเยอะนะเปิดมาค่อนข้างครบผมลองถามเขาดูนะว่าเขาบอกว่าเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับก็ปิดประมาณสัก 6 โมงเย็นนะอันนี้เราก็มาลองเลือกซื้อได้นะครับ ไอ้ส่วนของ commercial เนี่ยนะครับทาง JPARK เนี่ยจะให้สิทธิ์นะครับกับผู้มารับสัมปทานเนี่ยในการรับอีกทีหนึ่งนะทางดังนั้นเนี่ยทาง JPARK เนี่ยจะไม่ได้บริหารร้านตรงนี้โดยตรงนะแต่จะรับนะฮะคล้ายๆเป็นเงินสัมปทานเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย JPARK เขาก็ลดความเสี่ยงทางด้าน commercial ตรงนี้ไปเพราะว่าเขายังไม่ถนัดนะเขาถนัดในการทำที่จอดรถมากกว่านะครับ หลังจากเราได้ดูสถานที่จริงกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปแอบ Company Visit มาให้แล้วนะฮะเรามาดูตัวเลขทางการเงินกันเล็กน้อยแล้วกันนะว่า JPARK เนี่ยฐานะทางการเงินเขาเป็นอย่างไรบ้างนะมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็ลักษณะธุรกิจอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ Mr.LikeStock นะครับก็จะมีรายละเอียดนะในการลิงก์เข้าไปดูข้อมูลต่างๆให้นะครับก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเผื่อใครหากใครต้องการเนี่ยเรียนอ่านงบการเงินฟรีเนี่ยอยากอ่านงบการเงินเป็นนะครับก็มาที่เว็บไซต์ Mr.LikeStock นะก็คลิกป้ายสีเหลืองนี้ได้นะฮะหรือว่าแอด ไลน์มาได้ @mrstock ตรงนี้นะครับแล้วก็ทักมาว่าอ่านงบก็จะมีลิงก์ในการเข้าเรียนฟรีนะครับ โอเคล่ะเราก็เลือกตัวกราฟ Net Profit ตรงนี้นะหลายท่านอาจจะเคยใช้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่มาใช้นะเพราะว่า ผมจะได้มีแรงใจในการพัฒนานะ ใส่เชื่อหุ้นไปก็ JPARK นะครับบริษัทเจนก้องไก่นะครับ โอเคเรามาดูทรงกำไรกันนิดนึงว่ากำไรเป็นยังไงบ้างนะครับก็กำไรปี24นะฮะก็ดูมีแนวโน้มที่น่าจะสดชื่นกว่าปีที่แล้วนะครับก็แท่งสีส้มนะผ่านมา2ไตรมาสแล้วนะฮะก็ทำได้อยู่50ล้านนะครับ ทั้งปีที่แล้วทำได้ 62 นะครับ อันนี้เขาก็เพิ่ง IPO มาเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในฐานะทางการเงินในเว็บไซต์กันนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เปิดมาที่เว็บไซต์นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยที่ผมอัดนะครับ ก็วันปิดวันที่ 2 ตุลาเนาะ 6.7 บาทนะครับ เซ็ตนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะ อยู่ที่ 1,451 นะจำตัวเลขไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ มาดูภาระพามาดูตัวเลขทางการเงินสินทรัพย์หนี้สินและส่วนถือหุ้นนะครับ บริษัทเนี่ยก็จะมีสินทรัพย์ประมาณ 900 ล้านนะฮะ แล้วก็หนี้สินเนี่ย 277 โดยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากภาระทางบัญชีทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนถือหุ้นเนี่ย 629 นะครับ หลังจาก IPO เสร็จแล้วเนี่ยส่วนหุ้นเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ทำกำไรครึ่งปีนี้ได้ 50 ล้านนะฮะ ก็ดูท่าทางมีแนวโน้มเนี่ยน่าจะมากกว่าปีแล้วนะ ทั้งรายได้และกำไรนะครับ ตัว net margin เนี่ยประมาณ 16%นะ ราคาอยู่ที่วันที่ 1 ตุลา 6.9 บาทนะครับ PE ประมาณสัก 3.32 เท่านะครับ ก็ ตึงๆนะ ถือว่าก็พอโอเคนะครับ แฟร์ๆไม่ได้มีส่วนลดอะไรมากนะฮะ คราวนี้ดูตัวงบการเงินกันสักน้อยนะ ว่าเขาประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็บริษัทยังพอมีเงินสดอยู่นะ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็ต้องลงทุน 2 โครงการนะ ก็โครงการที่เราไปดูมานะครับ ก็ตรงข้ามของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือศูนย์แพทย์กาญจนานะ ที่พระนั่งเกล้าเนี่ย300นะครับ ที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาอีก500นะครับ ก็น่าจะใช้เงินที่ IPO เนี่ยค่อนข้างหมดนะฮะ อาจจะยังเหลือมาบ้าง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโครงการในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเข้ามาทำโครงการบ้างนะครับ คราวนี้ดูภาระหนี้สินนะครับ ภาระหนี้สินเนี่ย277เนี่ยเท่าที่สแกนดูเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกู้นะหลักๆเนี่ยเกิดจาก รายการทางบัญชีนะอาจจะมีเจ้าหนี้การค้าโอเคนะหนี้สินตามการทำงาน แล้วก็จะมีหนี้สินตามสัญญาเช่า ระยะสั้น 40 ล้านนะฮะระยะยาวอีก 100นะ2ตัวนี้รวมกันก็ประมาณสัก 240 แล้วนะฮะที่เหลือก็เศษเล็กเศษน้อยนะครับ ก็โอเคนะก็สรุปภาระหนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ยังมี power ในการที่จะกู้ทำธุรกิจต่อในอนาคตนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพาดู กราฟก่อนแล้วกันนะกราฟราคานะครับ ก็กราฟราคาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ตอน IPO เข้ามานะฮะราคาก็อยู่แถวประมาณสัก3บาท4บาทนะครับ แล้วก็ร้อนแรงขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณสัก 6-7 บาทนะฮะก็ไซส์6.7 บาทนะก็ sideway อยู่แถวประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็เล่าธุรกิจคร่าวๆแล้วกันว่า JPARK เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ JPARK เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจหลักๆเนี่ยก็คือ ที่จอดรถนะเข้าใจง่ายๆแต่ business ของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ ก็จะได้พอเข้าใจเวลาไปฟัง Opp Day นะฮะก็จะมีตัว PS ก็คือ Parking Service นะซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับแล้วก็ใช้เม็ดเงินค่อนข้างสูงก็คือทำหน้าที่ในการบริหารจัดการทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่เก็บตังค์นะรับกำไรรับรายได้ต่างๆ พวกนี้นะครับก็เป็นสัดส่วนอยู่ที่ 6-65% นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น PMS ก็รับ manage อย่างเดียวนะฮะก็คือถ้าเกิด landlord เขามีที่มีที่จอดรถมีระบบอยู่แล้วนะครับก็ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการให้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10-20%นะครับแล้วก็ขายพวก Service นะครับ Consult Install Park System นะครับก็ประมาณ 15-20%ที่เหลือก็เป็น 5% นะครับ ก็ไอศูนย์การแพทย์กาญจนาไอตึกที่เราไปดูมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ PS นะซึ่งเขาก็ขยายในการสร้างตึกทำเองนะอันนี้ก็จะเป็นตึกแรกที่เขาทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วน ของแต่ละปีเป็นไงบ้างนะครับ ก็เขาจะมีตั้งเป้าให้นะครับว่า ปีนึงเนี่ยเขาก็อยากจะมีเป้าสล็อตเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูโครงการของที่เราไปดูกันมานะที่พระนั่งเกล้าเนี่ยภาพไฮไลท์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เงินลงทุนของเขา300ล้านนะครับก็ long term นะ30ปีนะฮะ มีประมาณสัก532ช่องจอดนะคือตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะเปิดเดือน7นะก็ delay มานิดนึงนะครับก็เปิดให้จอดเนี่ยเดือน9นะครับก็คือวันที่1กันยาแล้วก็เปิดตัว commercial เนี่ย1ตุลานะครับซึ่งเราเพิ่งไปดูมาผมไปดูมาวันที่2เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้อันนี้ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเป็นอาคารจอดรถศูนย์การแพทย์กาญจนานะครับอันนี้ก็ใช้เงินลงทุนเยอะขึ้นนะฮะใช้ประมาณ500ล้านนะครับ น่าจะจอดประมาณ 1,000 คันนะฮะก็ถือว่าใหญ่กว่าที่เราไปดูที่พระนั่งเกล้าเนี่ยประมาณ1เท่าตัวนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตัวเขามีอะไรละเอียดให้ไหมนะฮะตัว IBD ต่างๆนะครับ นี่ฮะแผนการในอนาคตนะเขาบอกว่าปี24เนี่ยตั้งเป้าไว้จะมีประมาณ 40,000 ช่องจอดปี25เนี่ยประมาณ 50,000 ช่องจอดนะฮะก็ต้องติดตามว่าจะสามารถเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็โอเคนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับของคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเรียวๆนิดนึงนะครับไม่ได้มีการตัดต่ออะไรที่ซับซ้อนมากมายนักนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับในการที่จะเอาข้อมูลไปใช้ต่างๆนะครับหากมีคำถามใดๆนะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาถามได้นะที่ @mrstock ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นี้นะก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อน วิ่งจูดเลย